สำหรับหลังนี้นะครับผมพี่น้องนะเพิ่นซอยผ่อนนะครับผมเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ นานถึง สิบสอง เดือนเลยนะครับผมหรือหนึ่งปีเลยนะครับผมถ้าเขาผ่อนบ่พอ ห้าพัน บาทนะครับผมอยู่ฟรีไปเลยหนึ่งปีนะครับผมโอ้โหสวัสดีครับผมนะครับผมมื้อนี้อยู่กับผมนะครับ บาวบอนนะครับผมจากทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีนะครับหรือทีมงาน เอ็ม บี เค Property Asset นะครับผม มื้อนี้นะครับผมบอนได้มีโอกาสมาแนะนำบ้านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผมซึ่งเป็นทาวน์โฮมสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม เขตปลวกแดงนะครับผมสำหรับหลังนี้นะครับผมพี่น้องนะ เพิ่นซอยผ่อนนะครับผมเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ นานถึง สิบสอง เดือนเลยนะครับผมหรือหนึ่งปีเลยนะครับผมถ้าเขาผ่อนบ่พอ ห้าพัน บาทนะครับผมอยู่ฟรีไปเลยหนึ่งปีนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงพี่น้องนะครับผม สำหรับบ้านของเขานะครับผมมีสองไทยให้เลือกนะครับผมบ่ว่าจะเป็นหน้าบ้านกว้าง หก เมตรกับหน้าบ้านกว้างห้าเมตรนะครับผมมีสองไทยให้เลือกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งบ้านตัวอย่างนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามแท้แน่นอนนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมเขาเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับไป มาฮอดแล้วครับผมนี่นะครับผมเป็นบ้านตัวอย่างนะครับเพื่อนๆบ้านตัวอย่างก็สิมีพื้นที่ใหญ่กว้างขวางแหน่จักหน่อยนะครับผมสำหรับหม่องนี้นะครับเพื่อนต่อเติมให้เลยนะครับหน้าบ้านนะครับผมต่อเติมลงจอดรถให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สิมีพื้นดินนะครับอยู่หน้าบ้านให้นะครับสิมี พวกถังสำรองน้ำปั๊มน้ำให้นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งภายในตัวบ้านให้สุดยอดกว่านี้ครับตามผมมา โอ้มาแล้วครับผมนะครับเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับผมประตูทางเข้านะครับสิเป็นประตูบานเลื่อนสีอบขาวนะครับผม มาเบิ่งภายในห้องโถงกันครับสำหรับห้องโถงของเขาพื้นที่อย่างหลายเลยนะครับผม จัดชุด built-in ได้ครบเซตเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นโซฟานะครับ สั่นวางทีวีนะครับผม มองนี้นะครับผมจัดให้เต็มๆเลยนะครับผมโอ้นะครับ สุดยอดที่ดีนะครับผม เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับว่าสิกว้างใหญ่อลังการขนาดใดเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม นะครับ นะครับผมเข้ามาในห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เลยครับโอ้ยกว้างใหญ่แฮงนะครับผมสิมีหน้าต่างบานเลื่อนให้หนึ่งบานนะครับผมตรงนี้นะครับผม เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งของเฮานะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งของเฮานะครับสิมีห้องน้ำในตัวห้องนะครับบ้านของเฮาเป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำน้ำกันนะครับผมสีกว้างขนาดนี้เลยเด้อเพื่อนๆนะครับมาเบิ่งห้องน้ำกันครับผม ในส่วนของห้องน้ำนะครับสิอยู่ฝั่งทางนี้ครับเพื่อนๆนะครับ มาครับผมนี่นะครับผมห้องน้ำของเฮานะครับผมจัดชุดสุขภัณฑ์นะครับผม rain shower นะครับผมโอ้ยเนี่ย rain shower อันใหญ่ๆเลยนะครับผมสายฝนโปรยปลายในห้องน้ำนะครับผมโอ้ยครับได้บรรยากาศนะครับผมชุดอ่าสุขภัณฑ์ครบชุดนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งห้องนอนห้องที่สองกันนะครับผมว่าสิเป็นแบบใดนะครับผมไปนำผมมาเลยครับมาเบิ่งห้องนอนห้องที่สองกันนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่นะครับผมห้องนอนห้องที่สองของเขานะครับ อีกหนึ่งห้องนอนกว้างๆใหญ่ๆนะครับผมโอ้ยนะครับผมบ่ว่าสิเป็นห้องนอนของลูกนะครับห้องนอนของพ่อของแม่นะครับผมสามารถเฮ็ดได้เบิดนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมสำหรับราคานี่ผมบอกเลยว่าคุ้มแฮงนะครับผมกับทาวน์โฮมสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของห้องน้ำห้องที่สองของเฮานะครับผมนี่นะครับผมเป็นห้องน้ำห้องที่สองของเฮาหรือห้องน้ำรับแขกนั่นเองนะครับผมเหมือนกันนะครับผมชุด rain shower เพิ่นก็จัดให้นะครับผมทั้งสองห้องเลยนะครับผมชุดสุขภัณฑ์เรียบร้อยนะครับผมที่สำคัญนะครับบ้านของเขาจะต้องมีครัวนะครับผมมองนี้เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเพิ่นจัดห้องครัวให้เลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องครัวกันครับไปนี่มาในส่วนของห้องครัวของเขานะครับตรงนี้เพิ่นเป็นบ้านตัวอย่างเพิ่นกสิต่อเติมให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชมสามารถเฮ็ดได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมกระเบื้องเพิ่นกสิบ่ได้ปูให้นะครับแต่สิ่งที่เพิ่นให้นั่นก็คือนะครับผมเป็นซิงค์นะครับผมซิงค์แบบจังซี่เลยนะครับมีที่ล้างผักล้างจานให้นะครับผมส่วนบางนี้เขาก็สามารถต่อเติมแบบเพิ่นได้นะครับผมเป็นไดแน่ครับผมสำหรับบ้านทาวน์โฮมที่ผมมาแนะนำท่านผู้ชมในมือนี้นะครับผมเป็นบ้านทาวน์โฮมสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมเขตปลวกแดงนะครับผมพิกัดที่ตั้งนะครับอยู่มาบยางพรซอยหนึ่งนะครับผมใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนอรวินนะครับผมเดินทางเขาซีเคเพียงห้านาทีนะครับผมเขาอีสเทิร์นซีบอร์ดตีไปเลย หกเจ็ด นาทีนะครับติดไฟแดงนะนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมฝากไว้น้ำละกันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่เบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยหาบ้านเขตใดอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นนิคมพัฒนา มาบยางพรแม่น้ำคูนะครับผมปลวกแดงสะพานสีนะครับมีให้เลือกหลายแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับทาวน์โฮมทาวน์โฮมสองชั้นมีให้เบิ่งเบิดนะครับผมสนใจทักกันเข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำละกันนะครับผมคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งบ้านเมืองใด เจอกันครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ